บ้านปางอุ๋งเหรอ บ้านเล็กๆเนี่ย หมู่บ้านหมู่บ้าน ล่องแพน้ำแจ่ม
ครับตอนนี้บ่าวแจ็คกำลังขับรถมุ่งหน้าไปที่ปางอุ๋งนะครับ จะไปเช็คอินนะครับ แล้วก็ไปเก็บบรรยากาศมาฝากให้ท่านผู้ชมนะครับ ตามบ่าวแจ็คไปเนอร์
ครับตอนนี้เรามาถึงที่ปางอุ๋งแล้วนะครับท่านผู้ชมเราก็มา ลงทะเบียนก่อนนะครับ มาลงทะเบียน เพื่อความอุ่นใจของทุกๆฝ่ายเนาะ นี่ครับ เขาก็มากางเต็นท์กันข้างนอกก็มีอันนี้เบาเจ๊เพิ่ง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 มาครั้งแรกนะครับ เช็คอินเรียบร้อยแล้วนะครับ เอ๊ะแบตไอ้ตรงนี้ฉันไว้ไหนวะ แบตตัวนี้ฉันไว้ไหนวะ ครับตอนนี้เราก็ขับรถเข้ามาในปางอุ๋งนะครับ หลังจากอ่าเช็คอินแล้วก็มาลงทะเบียน ยืนยันอ่า ฉีดวัคซีนนะครับแล้วเราก็ขับเข้ามาเลยนะครับ มันเป็นต้นป่าสนเนี่ย แถวนี้ก็ร้านค้า ทางเป็นวันเวนะครับ เนี่ย อ่าอันนี้เบาแจ้งไม่ได้มานอนนะครับเบาแจ้งแค่มาเก็บภาพมา ดูเฉยๆนะครับ เพราะว่าเบาแจ้งจะไปที่อื่นต่อครับ อ๋อมันก็เป็นลักษณะแบบนี้เอง นะครับ จอดตรงนี้แหละ มาถ่ายรูปเฉยๆนะเราไม่ได้มากางเต็นท์นะ นี่แหละครับ นี่แหละครับ ยินดีต้อนรับนะครับ อันนี้ปางอุ๋งล่องแพปางอุ๋ง อ๋อ ก็อย่างนี้นี่เอง มีสะเพิงสะพาน ด้วย ชอบที่สุดเลยคือมีสะพานอย่างเงี้ย <laughs> อันนี้เขาเรียกว่าอะไรเป็นอ่างเก็บน้ำใช่ไหม อ่างเก็บน้ำ เออ ก็มีลอยเพิงลอยแพ ลอยเพิงลอยแพกัน เออ เหมาะดีโหล <laughs> เหมาะ เดี๋ยวเบาเจ้ก็จะถ่ายคลิปแถวๆนี้เนอะ โอเค ตอนนี้เราจะไปตรง สะพานแขวนก่อนนะครับ แล้วเราก็จะไปตรงนู้นนะครับ ไปเก็บภาพนะครับ อ๋อ ตรงนั้นเขาพาไอ้นั่งเรือแพเธออ้อมอ้อมเขาตรงกลางเนี่ย สวยอ่ะ เออ ตรงนี้มันน่าจะให้ก็มันได้ดิ
ครับสำหรับคลิปอันนี้นะครับที่บ่าวแจ็คมาเนี่ยนะครับบ่าวแจ็คไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายอะไรสักบาทนะครับเพราะว่าบ่าวแจ็คไม่ได้มากางเต็นท์เนาะ อ่าจริงๆแล้วกางเต็นท์นี้ทางสถานที่นะครับเขาจะคิดหัวละห้าสิบบาทนะครับท่านผู้ชมแต่บ่าวแจ็คไม่ได้พักเนาะบ่าวแจ็คก็ไม่ได้เสียเลยสักบาทนะครับ สำหรับทริปมาเที่ยวปางอุ๋งนะครับบ่าวแจ็คก็บ่รีบร้อนเนาะบ่รีบร้อนเอาแบบสไตล์ที่ว่ามืดไหนนอนนั่นนะครับมืดไหนถ้ากางเต็นท์ได้ก็กางถ้ากางไม่ได้ก็หาที่พักอ่าเป็นรีสอร์ทอยู่ครับ ตอนสมัยก่อนนะที่บ่าวแจ็คออกทริปใหม่ๆเนาะบ่าวแจ็คก็รีบเร่งอ่ะรีบเร่งแบบอ่าจะต้องไปถึงปลายทางเร็วๆจะต้องอ่าหาที่พักเร็วๆประมาณนั้นนะครับมันเลยทำให้เราไม่มีเวลาได้เที่ยวจริงๆเนาะแต่ตอนเนี้ยบ่าวแจ็คเข้าใจแล้วล่ะว่าอ่าเวลาเราเที่ยวที่ไหนเราไม่ต้องไป worry เรื่องที่พักนะครับไม่ต้องไปรีบเร่งการอ่าใช้เวลาการท่องเที่ยวอะครับ เราใช้สไตล์แบบที่ว่าอ่าพอเลิกเที่ยวแล้วเราค่อยไปหาที่พักประมาณนั้นนะครับมันจะทำให้เรามีความสุขมากกว่าครับ
ตรงนั้นบ่าวแจ็คไม่มีเวลาเนาะไม่มีเวลาได้ไปนั่งก็ไม่เป็นไร เพราะเคยนั่งที่อื่นมาแล้วอะครับท่านผู้ชมก็คงจะนั่งบนพื้นผิวบนผิวน้ำเหมือนกันเนาะ อืมแต่น้ำใสนะเนี่ย
ไปนั่งที่ไหนมานะ
สำหรับทริปนี้นะครับมาแอวภาคเหนือเนาะมาสัมผัสความหนาวเนาะ ก็บ่ได้ตั้งวันเวลาเนาะว่าเราจะกลับบ้านตอนไหนนะครับท่านผู้ชมคือว่าเราตั้งหน้าตั้งตาที่จะมาเที่ยว <laughs> ที่ภาคเหนือมาสัมผัสความเย็นนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็มาเก็บคลิปมาทำคลิปด้วยเนาะ เดี๋ยวถ้าวันไหนที่เราอยากจะกลับนะเดี๋ยวมันก็จะบอกเองว่าเราอยากจะกลับตอนไหนแต่ณตอนนี้นะครับบ่าวแจ็คกับอีแม่ก็ยังเดินหน้าไปเรื่อยๆนะครับจะได้จะได้ก็จะไม่ได้ลืมนะครับให้กำลังใจ บ่าวแจ็คด้วยนะครับ
โอเคตอนนี้บ่าวแจ็คก็กำลังจะไปที่รถนะครับ อ่าเดี๋ยวจะเดินทางไปที่อ่าถ้ำปลานะครับที่แม่ฮ่องสอนตรงนี้ อ่าพอดีไบเกอร์เขาบอกว่าสวยด้วยเนาะบ่าวแจ็คก็เลยอยากจะไปดูเนาะ
อันนี้มาจาก
ขอบคุณนะครับอ่า บ่าวพัดไบเกอร์นะครับ
เรามาจากบ้านรักไทยนะ
เออเรามาจากบ้านรักไทยเรามาจากอ่า ตอนนี้เราเพิ่งมาจากบ้านรักไทยเนาะไปกางเต็นท์ที่บ้านรักไทยแล้วก็มาที่นี่
เออมาถึงปาง ปางอุ๋ง
คือปางอุ๋งปางอุ๋งนี่เสร็จแล้วก็เราก็ไปอ่าถ้ำปลา
ป่าป่ากำลัง
ถ้ำปลาเสร็จแล้วก็เดี๋ยวบ่าวแจ็คก็จะไปที่ปายนะครับไม่รู้จะอ่าจะไปเที่ยวตรงไหนบ้างที่ปายยังไงไงก็คอยติดตามนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ดูวิวบรรยากาศตรงนี้ไปเรื่อยๆก่อนเนาะแต่บ่าวแจ็คก็ ก็เดิน จะไปที่รถนะครับ บ่าวแจ็คคงคิดว่าจะขับรถวนวนแล้วก็ออกเลยนะครับ อืม ก็นักท่องเที่ยวก็มาไปไปมามาเนาะกลับกลับไปไปมามาเนี่ย ป้ายตรงปางอุ๋งตรงนั้นยังไม่ได้ไปถ่ายเลยอะ ไปหลักกิโลอะ
อืมต้องไปถ่ายหน่อย
อืม เดี๋ยวต้องไปถ่ายหน่อย
ต้องแวะไปถ่าย
มีมีห่านด้วยห่านว่าไอ้เป็ดห่าน
ห่านห่านฟ้า
ห่านฟ้าเหรอแล้วทำไมมันสีขาววะ
เหินฟ้า
อืมเหินฟ้าเออ แล้วแล้วอ่าถ้าสมมติเราจะกางเต็นท์เนี่ยเราต้องไปติดติดต่อหรือว่าไงอ่ะหรือว่าไปขับไปกางเลยเนาะ คงจะมีเจ้าหน้าที่คงไปเก็บกันตอนเย็นนะ
ไปเก็บใช่ใช่
เออ
อันนี้เป็นโรงแรม
ตรงนี้สะพานนี้ก็คงเป็นไฮไลท์เนาะเห็นนักท่องเที่ยวมาทีไรนะเขาก็มาถ่ายตรงสะพานนี้ทุกทีเลย เออ เดี๋ยวอีแม่จะไปถ่ายอีกใช่ไหม เดินไปเลยนะ ไปให้ไกลๆเลยนะ น้ำมันก็สะอาดสะบ๊ายบายบ๊ายบาย <laughs> อืม อ๋อก็มีปลาเล็กปลาน้อยอยู่นะเนี่ยเอออยู่ใต้ไอ้ผักอะไรอะ ผักตบชวา <laughs> ปางอุ๋งแม่ฮ่องสอนสี่สิบสี่กม
สวยสวยสวย สำหรับสถานที่กางเต็นท์ตรงนี้นะครับบ่าวแจ็คบ่ได้มากางเต็นท์นอนเนาะเดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวบ่าวแจ็คมีเวลาแล้วก็มีโอกาสได้มาเที่ยวอีกบ่าวแจ็คอาจจะมากางเต็นท์นอนที่ปางอุ๋งแห่งนี้นะครับ ก็เดี๋ยวอีกสักพักนะครับเดี๋ยวเที่ยวตรงนี้ให้มันอิ่มๆก่อนเนาะเดี๋ยวสักพักบ่าวแจ็คกับอีแม่ ก็จะไปที่ถ้ำปลานะครับถ้ำปลาแล้วก็หลังจากนั้นก็จะไปบ้านจาโบจะไปชิมลิ้มรสก๋วยเตี๋ยวด้วยนะครับ แล้วก็อาจจะไปกางเต็นท์อยู่ที่บ้านจาโบเนาะครับ แล้วหลังจากนั้นบ่าวแจ็คก็จะไปแถวเชียงรายอะครับเออเดี๋ยวดิจะต้องไปนี้ก่อนไปอ่าหยุนไหลก่อนจะไปทะเลหมอกไปกางเต็นท์ที่หยุนไหลทะเลหมอกไปดูทะเลหมอกก่อนเนาะและหลังจากนั้นบ่าวแจ็คก็จะขับรถไปจังหวัดเชียงรายเหนือสุดนะครับเหนือสุดแดนสยามนะครับ แล้วก็จะไปขึ้นผาฮีครับไป พิชิต ดอยผาฮีนะครับจะไปเก็บบรรยากาศ บนเขามาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ ตรงบริเวณลานกลางเต็นท์ตรงโน้นนะครับท่านผู้ชม บ่าวแจ็คคงบ่ได้ไปเนาะครับ และอีกอย่างบ่าวแจ็คเห็นแล้วนะครับ จากตรงนี้ไปนะครับ ใต้ต้นสนตรงนู้นนะครับ ลานกลางเต็นท์ก็มีนักท่องเที่ยวไปกางกันเยอะเหมือนกันนะครับ วันนี้ครับ เดินเล่นๆแถวๆนี้แหละครับท่านผู้ชมเนาะ ครับสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับที่ต้องการนั่งล่องแพเนาะล่องแพนี่ก็เปิ้นคิดราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับนั่งได้สองคนหรือสามคนเนี่ยประมาณเนี่ยครับ อ่าก็ใช้เวลาประมาณสักครึ่งชั่วโมงได้อะครับ บรรยากาศแบบนี้นะครับบ่าวแจ็คชอบขนาดเลยนะครับครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่บ่าวแจ็คมาที่ปางอุ๋งเนาะ อ่าบ่าวแจ็คเคยอยากจะมาหลายๆครั้งแต่ยังบ่มีโอกาสได้มาเนาะมาครั้งนี้แหละครับที่บ่าวแจ็คได้มีโอกาสได้มาเยือนได้ได้มาสัมผัสนะครับชอบครับชอบกับบรรยากาศครับ วิวก็งามงาม ครับสำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวแจ็คเอาไว้เพียงเท่าอี้ก่อนนะครับขอบคุณนะครับที่คอยติดตามคลิปมาโดยตลอดนะครับไบเกอร์ตลอนไปทั่วนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับเพื่อนใหม่นะครับแล้วเรามาเจอกันใหม่นะครับ